สวัสดีครับ วัยรุ่น FiveM มาวันนี้ก็จะสอนลง 6.2.0 นะครับนะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเวอร์ชั่นใหม่กินสเปคนะครับ แต่ว่าก็จะมีออปชันเยอะกว่า แล้วก็ละเอียดกว่านะครับนะ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับนะ ก่อนอื่นเลยผมแนะนำให้ปิดสแกนไวรัสก่อนนะครับนะ เพราะว่าจะได้ไม่ยุ่งยาก พิมพ์ตรงกดปุ่ม Windows ครับ พิมพ์คำว่า VIR นะครับนะ แล้วคุณจะเจอคำว่า Virus and Threat Protection กดที่ Manage Settings นะครับ เลือก Real Time Protection อ่ะ เอาแค่ตรงนี้เป็น off พอละนะครับผม แล้วมันจะขึ้นขวาล่างให้กดกากบาทนะครับนะ จากนั้นกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็กดตรง 3 ปุ่มนี้ แล้วก็กดคำว่า keep นะครับนะ มันบอกว่า เฮ้ย ไฟล์เนี่ย มันดูแปลกประหลาดนะ คุณจะเก็บไว้หรือเปล่า ก็เก็บสิครับ มันแค่ดูแปลกประหลาด เพราะมันเป็นตัว exe นะครับ แต่ว่ามันไม่มีไวรัสแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเนาะ กด open file ตรงนี้เลยนะครับ เนาะ จากนั้นไปที่ browse นะครับผม แล้วก็ไปเลือกที่เกมที่เราได้วางไว้นะครับ เกม GTA V ที่เราได้ที่ FiveM ใช้ในการเปิดนะ ก็ถ้าใครไม่รู้เนาะก็โอเค กากบาทตรงนี้ก่อนนะครับนะ ก็คลิกขวาที่ FiveM นะครับ บนจอเราไปที่ Open File Location ถ้าไม่มีลิงก์สอนนะอยู่ด้านล่างนะครับนะ ก็ไปเปิดที่ตัวหนอนนะครับผม แล้วก็ไปที่ Citizen FX ตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการก๊อปไอ้หลังเท่ากับเนี่ยมานะครับ Copy ไว้ก่อน คลิกขวาแล้วกด Copy นะครับนะ จากนั้นไปที่ Browse นะครับ คลิกตรงข้างบนนี้ช่องนี้ คลิกขวาแล้วกดวางนะครับ จากนั้นกดลูกศรตรงนี้ครับ มันก็จะเด้งไปหน้า GTA V นะครับ ก็ไปเลือกที่ GTA 5 กด Open นะครับ โอเคนะครับ เลือก DirectX 10 11 12 นะครับผมเนาะถ้าสมมุติว่าของใครเนี่ยมี Reshade อยู่ละ ก็ให้เลือก 2 ไอตัวนี้นะครับ ถ้าของใครไม่เคยลง Reshade นะหน้านี้จะไม่มีนะ ไม่ต้องตกใจ ถ้าของใครเคยมี Reshade แล้วก็เลือกอันที่ 2 นะครับนะ กด next เข้าไป uncheck แล้วก็ check all นะครับเนาะเอฟเฟกเยอะมากนะครับ เออ เยอะจริงเนาะ จริงนะครับ กด next เข้าไป ทีนี้มันก็จะดาวน์โหลดนะครับนะ โอเค หลังจากนั้นเราก็รอนะครับ รอสักครู่หนึ่งเนาะ ก่อนอื่นเลย ก็ไปรอเปิดหน้า Open File Location ของ FiveM รอไว้นะครับผมเนาะ เปิดไป รอตัวนี้ให้เสร็จก่อน สักแป๊บหนึ่งนี่แหละนะ นี่ขึ้นอยู่กับว่าเน็ตเราแล้วก็เขาเรียกว่าไฟล์ต้นทางจากทาง GitHub ด้วยนะครับ ถ้าเว็บ github.com ล่ม ตัวนี้ก็จะโหลดไม่ได้นะครับนะ finish เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการโยก Reshade เข้าไปในปลั๊กอินของ FiveM นะครับนะ ก็ทำการคลิกซ้ายตรงข้างบนนี้เลยนะครับนะ แล้วก็คลิกขวาแล้วกดที่ Paste นะครับ แล้วกด Enter กดปุ่ม Enter บนคีย์บอร์ดเรานะครับผมเนาะนะถ้าใครทำตามเหมือนผมเดะหมดเลยไม่ไปทำอย่างอื่นนะมันก็คลิกขวาบนนี้มันก็ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นไปที่คลิกซ้ายที่ Reshade 1กับ Shader 1 รอบ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ DXGI นะ ให้เลือกแค่ 2 ไฟล์นะครับทำการคลิกขวาครับ แล้วกด Copy Copy ของ Windows 11 เนี่ยคืออันนี้นะครับปาหลังจากนั้นกดย้อนกลับอีกรอบหนึ่งครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Plugins นะครับ ทีนี้เนี่ย ผมแนะนำให้ลบอันเก่าออกก่อน ถ้าของใครมีนะ ถ้าของใครมีอันเก่าก็ลบออกหมดนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับผมนะ โอเค ถ้าคุณต้องดูด้วยนะครับ มันต้องมี 2 ไฟล์นี้จุด DLL แล้วก็โฟลเดอร์ Reshade ถ้าไม่มี 2 ไฟล์เนี่ย มันจะเข้าเกมไม่ได้ เออไม่ใช่เข้าเกมไม่ได้ มันจะไม่ไปโผล่ในเกมนะครับ มันจะไม่โผล่มันไอ Reshade มันจะไม่ไปโผล่ในเกมนะ โอเคนะครับผม เนาะอ่ะหลังจากนั้นเนี่ย ก็เปิด FiveM เลยนะครับ เนาะนี่มาละ Reshade ขึ้นละนะครับ กดปุ่ม Home อันนี้ติดละสมมุติว่ามันไม่ติดล่ะ ไปที่ Settings แล้วก็สมมุติว่าไฟล์เราไม่มีอย่างนี้เนาะ ถ้ามันขึ้นตัวหนังสือสีเหลืองแล้วกัน ถ้าของใครติดแล้วก็ปิดคลิปได้เลย แต่ถ้าของใครขึ้นสีเหลืองล่ะนะครับผมเนาะ ก็ไปที่ Settings นะครับ กดตรงบวกตรงนี้นะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่Reshade Shaders ตัวนี้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นกดคลิกซ้ายที่ Shader Folder Shaders นะครับ กด Select อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ไปเลือกที่ Texture กดคลิกซ้ายที่ Texture หนึ่งรอบ กด Select นะครับนะ ทีนี้มันก็จะเด้งเอฟเฟกขึ้นมาละ ถ้ามันขึ้นตัวเหลือง นะครับผม อ่ะ ต่อไปถ้าหากของคุณยังไม่ติดอีก ยังไม่ติดอีกนะ ยังไม่ติดเลย กดปุ่ม Home ไม่ขึ้นไม่มีอะไรเลย ให้ไปเช็คนะครับ เอาไปที่เกมนะครับ เอา Fix UI lag ก่อน ออกก่อนนะครับผมเนาะ จากนั้นถึงจะเข้าได้นะครับ เนาะ เสร็จแล้วก็ปิดเกมเปิดใหม่ สมมุติว่ามันยังไม่ติดอีกนะ ก็เข้าไปดูตรงนี้ สมมุติว่าผมลบไอ add-on ตัวนี้ออกก่อนนะครับผมเนาะ นี่อย่างละเอียดเลยนะ ถ้าใครดูแล้วอะไรยังไม่ติดนะ ก็ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับนะ กด save ถ้าสมมุติว่าคำสั่งตัวเนี้ยมันไม่มี มันก็Reshade มันก็จะใช้งานไม่ได้นะ เห็นไหมด้านบนไม่มี พอไปกดใน F8 เนี่ย มันจะบอกว่า เอ้ย ในการที่เราจะรัน Reshade เวอร์ชัน5ขึ้นไปเนี่ย คุณจะต้องใส่คำสั่งนี้ เห็นไหมเนี่ย ถ้าของใครใส่มีคำสั่งอยู่แล้ว มันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะ แต่ถ้าของใครเนี่ยยังไม่ได้ใส่คำสั่งก็ใส่ตามนะครับ กด Open Log ตัวนี้นะ จากนั้นครับ คลิกตรงคำว่าไฟล์เอ้ยคำว่า edit นะครับ ขออภัย คลิกตรง edit ตัวนี้ แล้วไปที่ไฟล์นะครับ เขียนคำว่า reshade R E S H A D E แล้วกด enter ครับ
Are you gonna stay or are you gonna go out?
กด enter นะครับผม แล้วก็เราก็จะเจอคำว่า add on ข้างล่างนี้นะ แล้วก็ก๊อปไปหนึ่งอันนะ ดูด้านบนนี้ปาบเอามาวางไว้ตรงนี้เลย หลังจากนี้ อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง นี่ให้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ กดไฟล์ save เรียบร้อยนะครับ กดเกมครับปิดเกมเปิดใหม่เรียบร้อยนะครับ นี่ดูเรียบร้อย ได้แน่นอนนะครับนะ นี่เนาะส่วนมากที่มันไม่ติดเนี่ยหนึ่งเลย setting เนี่ยไม่ได้เอานี้ออกนะครับ ไม่ได้เอานี้ออก 2 เลยยังไม่ได้ลง driver การ์ดจอนะครับ 3 เลยก็คือไฟล์ที่ไอ้ลากมามันไม่ครบ มันไม่มี DXGI แล้วก็มีโฟลเดอร์ Reshade มันไม่มี 2 อันนี้นะครับผม เนาะละเอียดละเอียดมากเลย หวังว่าเล่นกันได้นะครับ ก็รับลง 20 บาท ลงติดก่อนถึงจะค่อยจ่ายนะครับนะ ก็ Facebook อยู่ใต้คลิป ขอบคุณสำหรับการรับชมนะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปวัยรุ่น สวัสดีครับ